พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่สามร้อยยี่สิบหก
นายน้อยหวงปู้ ใครจะคิดกันล่ะว่าท่านเองสามารถฝึกพวกอสูรได้ด้วย <laughs> ท่านน่ะก็ชมข้าเกินไป เนี่ยมันก็แค่ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้น นายน้อยหวงปู้ ดูเหมือนว่าท่านน่ะจะค่อนข้างมั่นใจในความสามารถของตัวเองนะ มันไม่ใช่ความมั่นใจหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ข้าควรจะได้รับอยู่แล้ว ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ หรือแม้แต่พื้นปฐพีที่อยู่ภายใต้เท้าของพวกเขา ทั้งพวกคนใหญ่คนโตในกองทัพ หรือแม้แต่เจ้าอสูรดุร้ายพวกนี้ พวกมันทั้งหมดก็มีโชคชะตาที่ต้องก้มหัวให้กับราชันที่แท้จริงของพวกมัน ช่างขี้โม้โอ้อวดซะจริงๆ ถ้างั้น เรามาพนันกันไหมล่ะ พนันอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าขอพนันว่ากองทัพอสูรของท่าน ไม่มีทางข้ามเส้นที่ข้าขีดขึ้นมานี่ได้ ช่างอวดดียิ่งนัก แล้ว นายน้อยหวงปู้ ท่านน่ะจะยอมพนันด้วยไหม ของเดิมพัน ก็คือยาเม็ดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ท่วมท้นที่พวกเราอ่ะต่างถือครองอยู่คนละอันนี่ ผู้ชนะก็จะได้ยาเม็ดของอีกฝ่ายหนึ่งไป ไอ้เจ้าเด็กนี่ จะต้องมีไพ่ตายอะไรซ่อนไว้อยู่แน่ๆเลย แต่ว่า ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะทำสิ่งที่เขาพูดได้ ก็ได้ ข้าก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ความพยายามอันเปล่าประโยชน์ที่จะหยุดพวกภูตอสูรนับพันๆตัวพวกนี้ งั้น ท่านก็รอดูได้เลย <laughs> อะฮะ พี่ใหญ่โจ อะฮะ อะเฮ้ อะเฮ้ยเฮ้ออาเฮ้ย ได้ไงกัน มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน เมื่อตะกี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าพวกนั้นเป็นไพ่ตายของนายน้อยคนโตไม่ใช่หรอ แม้แต่เจ้าแห่งมังกรผู้สั่นคลอนสวรรค์ยังถูกปฏิบัติเหมือนกับพวกเราเลย เขาอะทำท่าทีหยิ่งยโสคุยโมโอ้อวดแต่ว่า ต่อหน้ามังกรปีศาจทะยานฟ้าแล้ว เขาเองก็ถูกฉีกหน้าเหมือนกัน เขาได้เจอกับศัตรูคู่ปรับของเขาจนได้ ได้โปรดให้อภัยข้าด้วยสหาย ข้าทำผิดอย่างใหญ่หลวงที่ข้าสงสัยในความสามารถของพี่ชายโจ พวกเจ้าเห็นไหมล่ะข้าบอกพวกเจ้าแล้ว สองคนนี่เป็นสัตว์ประหลาดจริงๆด้วย นี่มีอะไรที่พวกเขาทำไม่ได้บ้างไหมนะ จงหยุด หยุดตามคำสั่งของนายน้อยผู้นี้ หยุดเซ่ อะฮะ ฮึฮึ <laughs> ทีนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ ฮึม จงหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นก็ตายซะ ทำไม ทำไมพวกมันถึงไม่ยอมเชื่อฟังข้าล่ะ ข้าเป็นราชาของพวกมันนะ เออเออ นายน้อยหวงปู้ ท่านน่ะ ไม่ต้องรู้สึกหดหู่ใจหรอก มีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนที่พ่ายแพ้ให้แก่ข้า ท่านน่ะ ไม่ใช่คนแรกหรอกนะ ดูเหมือนว่าข้าจะเป็นผู้ชนะพนันครั้งนี้นะ ท่านน่ะ คงจะมีศักดิ์ศรีพอที่จะทำตามข้อตกลงของพวกเราใช่ไหม <laughs> ฮึม ข้าพูดคำไหนคำนั้น เจ้าคิดว่าข้าเป็นพวกชอบผิดคำพูดหรือไงกัน <laughs> นายน้อยหวงปูเนี่ยช่างน่านับถือจริงๆ ข้าไม่คิดเลยว่าท่านน่ะจะเก็บมันไว้กับตัวเอง ข้ายังเผลอคิดๆอยู่เลยว่าท่านน่ะให้ไอ้เจ้าคนพิการนั่นน่ะเป็นคนถือครองยาเม็ดนั่นไว้ หลังจากที่ข้าเสียยาเม็ดขวดแรกไปแล้ว เจ้าคิดว่าข้าจะโง่พอที่จะให้เจ้านั่นน่ะถือยาเม็ดไว้อีกหรือไง รับมันไว้ซะสิ อะฮะ เขาแค่ดีดนิ้วเฉยๆ แต่ว่ามันกลับแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลย เจ้าเด็กนี่เป็นสัตว์ประหลาด เป็นจอมยุทธที่มีร่างกายแข็งแกร่งอย่างกับสัตว์ประหลาด กายเพชรของข้าถึงกับสั่นสะเทือน จากการจู่โจมของหงปู้ชิงเทียนนี่ เฮ้ย ฮึม โจฟาน ข้าคงปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว การที่สามารถกระตุ้นความปรารถนาที่จะสังหารของข้าขึ้นมาได้นั้น ฮะ เจ้าอ่ะเป็นคนแรกเลยรู้ไหม อืมโจฟาน วิทยายุทธของเจ้าอ่ะมีดีแค่ใช้หนีอย่างเดียวเท่านั้นเหรอหือ ใช่แล้ว <laughs> ข้าไม่คิดเลยว่าคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีอย่างหวงปู้ชิงเทียนเนี่ยจะกลายเป็นคนที่กล้าเล่นทีเผลอแบบนี้ ครั้งนี้ดูเหมือนว่าข้าจะทำให้เขาโมโหมากจริงๆแล้วนะ การวิ่งหนี การลอบสังหาร การลาดตระเวน การแฝงตัว แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่ข้าชอบมากที่สุด ก็คือการขโมยแหวนเก็บของมา เนี่ยมันเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมเลยไม่ใช่หรอ ท่านไม่คิดอย่างนั้นหรือไงหือ
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ